เอาครับ สวัสดีครับ สมาชิกเซียนแห วันนี้นะครับอยู่บ่อประวัติศาสตร์ครับบ่อ660,000ครับ ทีมงานแจ็คพรหมพิรามครับเนี่ยครับทีมงานแจ็คพรหมพิรามส่งเข้าประกวดครับ ทีมงานพี่โลกครับทีมงานพี่โลก เสียตันครับเสียตัน บ่ออยู่ที่จังหวัดขอนแก่นครับบ่อประวัติศาสตร์ครับ660,000นะครับมาชมกันครับวันนี้ โคมแรกจะเอาขึ้นกันยังไงต้องรอดูนะครับ รอชมครับรอชมครับ มาเตรียม บรรยากาศครับวันนี้ โชคดีครับฝนยังหยุดให้ครับ ฝนยังหยุดให้ครับโชคดีนะครับตอนนี้ ฝนยังหยุดฝนยังหยุด พร้อมพร้อม พร้อม เอาเอา เอา ไป ไปพี่บัสเอาเลย
ไอ้ดึงจอมไม่ได้
เอา เอา
ดึงจอมไปเลยดึงจอมไปที่ลงไปของสูง
ครับทีมงานแจ็คพรหมพิรามครับ
ดึงจอมไปเลย เนี่ยมันลงหอดพื้นครับมันติด
เอาครับบรรยากาศดูครับโคมแรก
ไหลลงไปเลยไหลลงไป เอาขืนเอาขืนจอมมันทิ้งของหลายเด้อ เมื่อคอยดึงมา
พี่บันให้พี่เดียวเลยเชือกให้พี่เดียวเลย
วาง
พี่ขึ้นแหเลย
ของทั้ง
อ๋อแหผืนเดียว
เลยเลยขืนขืน
นะครับผืนเดียวครับผืนเดียวขึ้นกันแล้วครับ ออฟรับเชือกไปเดี๋ยวแค่ มาช่วยกันปลดไว้ได้ไว้ ครับตัวแรกครับไอ้บึกครับ ไอ้โพครับไอ้โพ พี่เดียวเชือกโยนรอบเลยเอารับเชือกพี่เดียว อ่ะมัดบน
มันแขวนรอดีขึ้นมา เจ้าเด้อเดียงเนี่ย
โคมแรกครับโคมแรก ลงหลุมนะ ช่วยกันได้2 คนนะครับกติกา บ่อนี้เราจะเอาจนหมดตัวครับวันเดียวไม่หมดเรา2 วันครับ เอาจนหมดตัวครับกี่วันก็แล้วแต่ครับ ปลดไวปลดไวได้ไวครับปลดไวได้ไว ปลดไวได้ไวครับเอาไม่ต้อง เดี๋ยวโดนละ เทโพครับเทโพร้อยครับ